สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พระเอกพี่ Poh Natthawut ควงลูกยอนลูกแม็กลูกเมลิก ลูกชาย3 generation จากละครทองเนื้อเก้ารวมทั้งหม่อมเอ็ม มาสวมวิญญาณพ่อค้า ชวนให้แฟนๆอุดหนุน DVD Box Set สุดพิเศษของละครทองเนื้อเก้าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเรตติ้งทะลุเพดานขนาดไหนค่ะ
คึกคักไปอีกหนึ่งวันสำหรับการจำหน่าย DVD Box Set ละครเนื้อดีของช่อง 3 เรื่องทองเนื้อเก้าโดยเช้าวันนี้พ่อสันหรือพี่ Poh Natthawut ก็นำลูกชาย ในเรื่องวันเฉลิมทั้ง 3 รุ่น น้องยอดยงศิลป์น้องแม็ก นันทพัฒน์น้องเมลิกไอกูล มาแจกจ่ายลายเซ็นรวมถึงละม่อมรัตวัน และหม่อมเอ็มอรรถพลที่ทักทายแฟนๆกันอย่างอบอุ่น โดยนักแสดงทุกคนปลื้มปริ่มสุดๆ บางก็ขอถ่ายรูปบางก็พกป้ายไฟมาให้กำลังใจ โดยเฉพาะแฟนๆของน้องๆวันเฉลิมที่มาแรง พร้อมกับแสงป้ายไฟอย่างโดดเด่นจนพี่ป๋อออกอาการปวดตาไปเลยค่ะ
ก็คือของเมลิกเนี่ยนะของน้องๆเนี่ยป้ายไฟอลังการมากเป็นไฟของพี่ป๋อนะครับกล้องช่วยดูหน่อยครับของพี่ป๋อครับ นี่
ป้ายผ้า
ป้ายผ้าครับ
โอ้ป้ายไฟเมลิกแสบตามากเลย ติดตามนะครับและอยากได้นี่ box set DVD ทองเนื้อเก้าแบบนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับบางทีเรามีเนื้อหาสอนใจแบบนี้เป็นประโยชน์มากๆกับน้องๆหนูๆนะครับได้ดูก็ติดตามได้ครับติดต่อได้เลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับรับรองที่นั่นมีขายแน่นอนเลยทีเดียวแต่ต้องรีบนะครับเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดมากๆเลยทีเดียวครับ